ก็เปิดใจยอมรับเป็นครั้งแรกนะครับกับนักร้องมาช่าวัฒนาพานิชหลังจากที่มีภาพหลุดหน้าเหมือนของเธอออกมาเธอก็ยอมรับนะครับว่าภาพเหล่านั้นเนี่ยเป็นภาพที่หลุดออกมาจากโทรศัพท์มือถือของเธอเองพร้อมกับขอโทษแฟนๆทุกคนครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เท่าที่ไปดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นรูปของช่าจริงนะคะช่าก็ยอมรับเพราะว่าไอ้ในรูปในในส่วนนั้นเนี่ยมันก็เป็นรูปที่ เอ่อมันอยู่ในมันอยู่ในกล้องเอ้ยไม่ใช่อยู่ในกล้องอยู่ในเอ่อโทรศัพท์นะคะโทรศัพท์มือถือของช่าที่หายไปด้วย นะคะแล้วก็มันก็เป็นรูปภาพที่ช่าเรียกว่าส่วนตัวนะคะ ซึ่งช่าพอช่าไปเห็นแล้วช่าก็รู้สึกว่าเอ่อก็ตกใจเล็กน้อยแล้วบางภาพก็เป็นบางภาพที่ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นภาพที่เอ่อถูกถ่ายตั้งแต่เมื่อไหร่ในบางภาพนะคะจริงๆแล้วสิ่งที่เอ่อเขาเรียกว่ากระทำขึ้นมาแบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นภาพที่ชาติจะนำมาเผยแพร่นะคะ แล้วก็มันเป็นเอ่อ จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าก็เจออะไรมาก็ก็เยอะแล้วนะคะก็อยากจะ บอกแฟนๆทุกคนด้วยว่าก็คงต้องขอโทษนะคะเพราะว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจที่ว่าอยากจะทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมา มันมันเกิดขึ้นมาจากการที่ชาคิดว่าคงจะมี จุดประสงค์ที่จากคนที่คิดไม่ดี กับชาเองมากกว่าชาก็เป็นเอ่อนักแสดงอะนะคะก็ไม่ ไม่อยากจะให้รูปภาพแบบเนี้ยอะไรที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมาให้แบบว่าประชาชนทั้งหลายเนี่ยได้เห็นเลย ชารู้สึกว่าค่อนข้างจะ อืม เรียกว่าอึ้งดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เอ่อ เป็นความต้องการที่ที่ที่ไม่คือเราไม่รู้ว่าเราต้องทำทำไม และอีกอย่างฉันก็รู้สึกว่า ฉันก็ โอเคอะค่ะฉันก็ถึงจะเป็นผู้หญิงแต่ฉันก็แมนแมนอะนะคะก็ยอมรับอะไรที่มันเป็นรูปของเราก็เป็นรูปของเรา แต่บางครั้งบางอันก็ใช่ใช่ในสิ่งที่อยู่ในแต่บางอันก็ไม่รู้ว่าถูกถ่ายถูกถ่ายอยู่ในตอนช่วงไหนเอ่อฉันก็คิดว่าก็คงจะเป็นคนที่อยู่ ใกล้ๆตัวนี่แหละค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เธอก็ได้ไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นใจในฐานะลูกผู้หญิง ส่วนน้องกายลูกชายก็เข้าใจดีค่ะ แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้คิดจะไปต่างประเทศอย่างที่เป็นข่าวค่ะ
เปล่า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 จะไปได้ยังไงคะยังเอ่อยังทำเพลงอยู่เลยค่ะแล้วก็ละครกว่าจะถ่ายเสร็จก็คงอีกจะ อีกจะอีกจะอีกจะสักพักใหญ่อะค่ะฉันไม่หนีอะไรหรอกค่ะอะไรที่มันเป็นความจริงก็เป็นความจริงช่าอาจจะดูแบบว่ามาช่าไม่ ไม่ใช่สาวที่เบาๆหรืออะไรก็ตามแต่เวลาที่ช่าทำงานให้ประชาชนทุกคนเนี่ย ช่าก็ขอบอกจริงๆว่าช่าก็ตั้งใจทำงานให้จริงๆนะคะแล้วก็ เอ่ออยากจะทำให้ดีที่สุดกับแฟนเพลงกับน้องกายนั่งคุยกันลูกชายช่ารักช่าอยู่แล้วแล้วลูกชายช่าก็เข้าใจนะคะจริงๆแล้วลูกชายช่าค่อนข้างจะ รู้สึกโมโหมากกว่า แต่ว่า เอาเป็นว่าอย่าไปเอ่ยถึงกายเขาเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วตรงนี้ให้เป็นเรื่องของช่ากับกายก็แล้วกัน แต่ว่า ลูกลูกกับแม่เราเข้าใจกันอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น ช่าก็รู้สึกว่างานนี้ช่าก็คงจะต้องรอบคอบมากขึ้น ในการที่จะรู้จักใครแล้วก็ เอ่ออย่าเชื่อใจคนมากนักนะคะ จริงๆแล้วคดีนี้ก็คงเป็นคดีตัวอย่างเป็นเคสตัวอย่างอย่างหนึ่งนะคะ ที่ว่า เอ่อ บางครั้งเราไม่นึกว่าเราจะเจอคนที่จะมาทำอะไร ในสิ่งที่ คือเราบางทีเราอาจจะคิดดีเกินไป แล้วก็เลยเจออะไรบางอย่างที่เราคิดคาดคิดไม่ถึงอะค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้ไปนะครับ คุณมาช่าก็จะไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมและเทคโนโลยี ซึ่งทาง True Insight ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเธอครับ แล้วก็ฝากไปถึงคนที่มีรูปเซตเหล่านี้ว่าอย่าส่งต่อนะครับ เพราะว่าอาจจะมีความผิดได้
อืม
ครับผม คนล้ม ผมนึกเสมอคนล้มเนี่ยอย่าข้าม อย่าไปเหยียบซ้ำนะครับ
ยิ่งกรณีนี้อย่างที่เธอบอกว่าคือคุณมาช่าก็ไม่ได้อยากจะให้รูปเซตนี้หลุดออกมาด้วยความตั้งใจของเธอเองนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นในฐานะที่อ่ะเราก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ใช่
หรือว่าใครก็ตามที่เข้าใจในกรณีนี้ก็อย่าส่งต่ออย่างที่บอกนะคะแล้วก็
ครับ ถูกต้องแล้ว
ออมจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติเราไป search ชื่อ ผู้ชายคนนี้
อือฮึ
ซีเรียล
อืม
จะเจออะไรดีๆเยอะ
โอ้ยก็มีหลายคนที่เตือนคุณมาช่าแต่ก่อนที่คุณมาช่าเคยให้ข่าวนะครับ
อืม
ว่าก็ถือเป็นบุคคลอันตราย แต่เราไม่ได้พูดถึงนะว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในในเคสนี้เนี่ยจะเป็นฝีมือของเขา ก็ต้องติดตามกันต่อไป
อ่า
เดี๋ยวก็ให้เป็น่หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ใช ถูกต้องค่ะ
ครับผม อ่ะ มีสกู๊ปด้วยนี่คุณ
ใช่แล้วอันนี้จะพูดถึงเรื่องของข่าวคราวที่ผ่านมาแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณมาช่านะคะอุปสรรคต่างๆปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นย้อนกลับไปสักช่วงหนึ่งแล้วกันตั้งแต่ช่วงอัลบั้มใหม่ล่าสุดที่เธอเพิ่งทำไปร่วมกับ
ครับ
ผู้ชายที่ออมเพิ่งกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เขาอ้างตัวเป็นโปรดิวเซอร์รายละเอียดเป็นยังไงนะคะฟังกัน
ยังคงเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจถึงความเป็นไปของนักร้องสาววัย สี่สิบเอ็ด ปี มาช่าวัฒนาพานิชกำลังเจอวิบากกรรมอย่างหนัก หลังโดนมือดีปล่อยคลิปวิวกำลังพอดรักกับฝรั่งว่อนทั่วเน็ตมาตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ขณะนี้เธอเกิดอาการเครียดอย่างหนักเพราะภาพที่หลุดออกมานั้น หลายคนทราบดีว่าผู้ชายในภาพหน้าคล้ายคู่กรณีซีเรียลอดีตโปรดิวเซอร์ที่ทำอัลบั้มให้เธอ และตอนนี้เกิดการหักหลังกันเกิดขึ้น ซึ่งภาพดังกล่าวก็ไม่ได้หลุดออกมาโดยบังเอิญ แต่เป็นการตั้งใจปล่อยจากผู้ไม่หวังดีที่ต้องการทำลายชื่อเสียงของเธอ ย้อนเวลากลับไปตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา มาช่าเจอแต่มรสุมข่าวด้านลบมาโดยตลอด เริ่มตั้งแต่ออกมาประกาศจบความสัมพันธ์กับดีเจกฤษศรีภูมิเศรษฐ์ด้วยเหตุผลสั้นๆ เสียทั้งเงินและเวลาที่มาพร้อมๆกับความเสียใจ จากนั้นเธอก็ลาออกจากแกรมมี่ต้นสังกัดที่อยู่ด้วยกันมานานถึง ยี่สิบ ปี เพื่อออกมาทำงานเพลงเอง เปิดตัวอัลบั้มใหม่ Alive ในสังกัดมาช่าเอนเตอร์เทนเมนต์ โดยมีอดีตโปรดิวเซอร์ชาวฝรั่งเศสที่ชื่อซีเรียลหนุ่มคนรู้ใจในตอนนั้นมาทำงานเพลงให้ เพลง I'm Back ยังไม่ทันดัง เธอก็โดนอดีตโปรดิวเซอร์หลอกลวง หลังคู่กรณีแอบอ้างเป็น พี อาร์ บริษัทโซนี่ยุโรป ฟ้องนักร้องสาวในข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์เพลง I'm Back และเรียกค่าเสียหายถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทไทย จนเธอต้องฟ้องกลับคู่กรณีในข้อหากรรโชกทรัพย์ ซึ่งศาลได้รับคำฟ้องดังกล่าวพร้อมนัดไต่สวนในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ และในช่วงเวลานั้นเอง มาช่าตัดสินใจกลับไปอยู่แกรมมี่เหมือนเดิมในฐานะ partner ร่วมงานกันเป็น job ๆโดยไม่มีสัญญาผูกมัด ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยฟ้าหลังฝนของมาช่าเริ่มสดใสอีกครั้ง เพราะมีทั้งงานเพลง หนังละคร ติดต่อเข้ามามากมาย แต่แล้วทุกอย่างก็ต้องหยุดชะงักเพราะคลิปวิวเจ้าปัญหาถูกปล่อยว่อนทั่วเน็ต งานนี้บอกได้คำเดียวว่าสงสาร และเห็นใจมาช่าจริงๆ และขอเป็นกำลังใจให้เธอก้าวผ่านวิบากกรรมครั้งนี้ได้อย่างมีสติ พร้อมกลับมาทำงานในวงการบันเทิงได้อย่างสวยงามอีกครั้งนะคะ
นี่นะครับผมเป็นใครเจอเรื่องแบบนี้คุณลองคิดดูถ้าคุณเป็นอย่างคุณมาช่าเจอแบบนี้มาแล้วแถมมาเจอแบบนี้อีกเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดเราไปซ้ำเติมเนี่ยไม่ใช่เรื่องเลยนะ
ใช่ ยิ่งเสียใจหนักเข้าไปอีกเลยนะคะงานนี้ต้องให้กำลังใจกันเยอะๆนะคะ
ถูกต้อง ใช่แล้วครับ